เอ็งเป็นคนพื้นเพคนจังหวัดไหนวะ
ตอนเกิดมาก็อยู่ยโสธรครับผม
อ๋อเป็นคนยโสธรเหรอ
ครับผม
ยโสธรนี่อยู่ในพื้นที่ของภาคอะไรนะ
ภาคใต้ครับ
ระบบไหลเวียนโลหิตเป็นไงวะ ไม่มั่วตัวไงฮะ แต่ยโสธรอุบลอุดรกาฬสินธุ์นี่แถวอีสาน
ครับผม
แถวเหนือจะมีจังหวัดอะไรบ้างแถวเหนือน่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วก็
เชียงราย
แล้วก็ลำ
ลำพร
ลำพร ลำปาง
ลำปาง
ปากใต้นี่ก็จะเป็นจังหวัดอะไรนะ เลยเพชรบุรีไปก็จะเข้าจังหวัด
ปราจีน
ปราจีน จังหวัดปราจีน ได้อีกหนึ่งชุดนะ ก็จะไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราคุยกันถูกคอดี